ทริปนี้เราตั้งใจพาแม่มาสูดอากาศดีๆข้างนอกกันครับ
คราวนี้เราพาแม่มาที่สวนพฤกษชาติใช้วีลแชร์ไฟฟ้าของ Synergy วิ่งได้ทั้งทางเรียบ ทางชัน หรือพื้นขรุขระแม่ก็ขับไปได้สบาย
ทริปนี้เกิดขึ้นเพราะแม่เคยบ่นว่าอยากออกไปสูดอากาศเหมือนแต่ก่อน แต่ด้วยอายุที่มากขึ้นการเดินไกลๆก็อาจจะไม่สะดวกเหมือนเดิมแล้วครับ ผมเลยหาตัวช่วยให้คุณแม่ จนมาเจอกับวีลแชร์ไฟฟ้า Synergy ECON คันนี้ครับ
ฟังก์ชันครบ พับได้ น้ำหนักเบา พกพาใส่ท้ายรถเก๋งไปได้สบายครับ
แบรนด์นี้ได้มาตรฐานทำให้มั่นใจเรื่องความปลอดภัย ควบคุมก็ง่ายมากครับ บังคับด้วยจอยสติ๊กอันเดียว แม่เลยไปไหนมาไหนได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องให้ใครมาช่วยเข็นเลย ขับไปสักพัก ถ้าคุณแม่เหนื่อย ปรับเบาะเอนนอนได้เลยครับ สบายมากๆ ไม่ต้องลงจากรถ คุณแม่ก็ได้เอนหลังพักผ่อนชิวๆเลย แค่ได้เห็นแม่มีความสุขที่ได้ออกมาเที่ยวแบบนี้ ผมก็มีความสุขแล้วครับ เราเดินคุยกันไปเรื่อยๆ เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยครับ การที่แม่ได้ออกมาใช้ชีวิตได้ทำอะไรด้วยตัวเองอีกครั้ง มันเป็นภาพที่พิเศษมากๆเลยครับ หลังจากนี้ไม่ว่าแม่อยากจะไปที่ไหน ก็ไปได้สบายแล้ว ถึงทางจะแคบหน่อย แต่ด้วยวงเลี้ยวที่แคบของ Synergy ECON ก็พาคุณแม่ลุยได้ทุกที่ครับ
เพราะมีวีลแชร์ไฟฟ้า Synergy คันนี้เป็นตัวช่วยทำให้คุณแม่กลับมามีอิสระในการเดินทางอีกครั้งครับ
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือทดลองการใช้งานได้ที่โชว์รูม Synergy พร้อมบริการหลังการขายครบวงจร ทีมงานช่างดูแล พร้อมอะไหล่ราคาไม่แพง หากต้องการให้นำสินค้าไปทดลองที่บ้าน
ติดต่อตามช่องทางที่ขึ้นบนหน้าจอได้เลยครับ